วิ่งแบบพี่ตูน ตรงกลางว่ะ
俺を信じて。
ตรงกลางว่ะ
奴を逃がすな。動かない。
ยี่สิบวิ
どら。暗いな。
ไอ้เชี่ยมันโดนนั้นตกใส่
俺にはわかる。また飛べることを。錬金学者なら
กูน่าเกลียดว่ะ
俺に興味をそそられるだろう。
ดวงแม่งสวยนะดวงสวยไว้นะหนูจงเข้าร่วมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิลองของเล่นใหม่ดูสิเฮ้ยเดี๋ยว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 
太陽の
<laughs>
沈むのだ。
ไอ้เหี้ย
力がまだ足りない。
มันมันแบบ
随分楽になった。
แย่ไหมแย่ไหมผมรู้สึกแย่เองเลยว่ะผมเจอแล้วนะอุ้ยหัวแดงอยู่ข้างหน้าเลยที่ใช้จ่าย
次だ。参る。
กับ stamina พร้อมครับเตรียมบวก
よし。なっとらん。
ต้องเปิดติเท่านั้นนะ
やったな。やるじゃないか。
โอเคนึกว่าจะไม่นั้นดูดิตัวนั้นตายแล้วน่ะ
甘い。
เนี่ยกูก็ทำกับคน ท่าที่ผมไม่ชอบเนี่ยผมก็ทำกับคนที่ไม่ชอบ โอเค
錬金学者なら俺に興味を持つ。
เดี๋ยวตัวใหม่เหรอ โอ้โห ผมจะเชิญฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งให้ดู ดูดิ ดูดิ ในเมื่อเราสู้ไม่ได้ แล้วก็บินฮิวไปซะแม่งเลย จบ จบข่าว เด็กๆ ไอ้เหี้ย คือ แม่ง คือถ้าเกิดมันหนีได้อะเราหามันไม่เจอบินไม่คล่องนะ เป็นนักบินที่ไม่ นักบินฝึกหัดนะ ก็บินหนี จบไปสวยวิ้ง ไม่เงย ไม่มียาใช่ไหมอ่ะ เสร็จปุ๊บซื้อยาเหมือนใหม่ โอ้โห แม่ง สวยได้ไอ้น้อง หมดคำจะพูดจริงๆว่ะ ศัตรูพบแล้วมา มา มี skill reposition อะไรพร้อม นั่นไง ตัวน้ำ ตัวน้ำหนึ่งกับตัวน้ำสองปะหรือมีน้ำเดียว โอ้ โหเชี่ยน้ำนี่แม่งแปลงร่างกันคนละอันตีเลยอ่ะ จัดไปน้องจัดไป พี่ชอบอะไรแบบนี้ พี่จะมานูด้วยแล้วกัน โอเค ยุติสงครามกูว่าเจอกันอีกยาวไอ้น้ำตรงเนี้ย โอ้โห ผมชิวแล้วผม ผมพร้อมที่จะโดนตัวตลอดเวลาถูกศัตรูพบแล้วแล้วไงอ่ะมาดิ <laughs> โอ้ เครียด ผมอะไรเครียดเลย
一体どんな原理なんだ？これはしっかり注意すべきだ。
ซื้อมาตีอันหนึ่งเลย ไปล่าไป สิบคนเนี่ยอะ
終わりなき大厄災
แม่งเอ้ย เอาดิ
暗いな。
ไรเนอร์ อุ้ย เอาฮะ ว่าเพลินไหนยิงตานี้ไม่ต้องเข้มอ่ะ ก็ได้เลยว่ะ
俺にはわかる。また
โดนด้วย
痛に満ちた顔で
ล่วงเลย เออเจ็บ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  ผมซิปเลือดนะผมซิปเลือดนะปัดกันซิปเลือดอย่างนี้
俺の手もメンテできる。
ได้หน้านี้ หลบฮะดิจิตอล
俺の手もメンテできるのか。
เปลือง เปลืองงานไปเรื่อยๆ ไอ้เชี่ยนี่คือแรงค์เดี่ยว ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้เหรอวะ บนยอด หวานหวานเลยนะบนยอดนั่นอะ
暗いな。
ไรนะ ไอ้เชี่ยกูได้ reset แบบนี้เลย What the fuck man งงไปหมดอ่ะเกมนี้ผมงงไปหมดเลยว่ะคุณ เอาดิ นั่นไงเขาซักกันอยู่งั้น รวบปุ๊บ
マジかよ。
พอพอ หยุด
参る。
ตาย
なよ。ずいぶん楽になったよ。
ชิว ชิวฮะฟังก์ชันนี้ครบจบในที่เดียว
てやっ。
ชิวครับฟังก์ชันนี้ใครอยากจะได้ฮะ กูไม่อยากได้แล้วหนึ่งโคตรกวนตีน ตัวแม่ง อยู่ข้างบนฮะ
やるじゃないか。
暗闇は満ちた。
甘い。
ผมมีนะผมวิ่งนะอันนี้ ผมวิ่งนะ <laughs> เกมวิ่งไล่จับด้านนี้ผมวิ่งนะคุณตามผมวิ่งคุณวิ่งผมตาม เชื่อกูเล่นเกมอะไรอีกเนี่ยอยู่ข้างหน้านั้นมันเผลอไปตีอันนั้นเอง
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
いざ。俺の手もメンテできるのか。
โคโดโมโคโดโม แป้งเด็กแค่โคโดโม แม่งเอ้ย ผมผมละเครียดว่ะกับการเล่นแบบนี้ กดดันเหลือเกิน โอ้
参る。参る。
ผมต้องการยา จบ จบปิ๊งแล้วดิใสๆอันเนี้ย ลาเซอร์สวิปมา โดน
てや
เสียงแม่งโอ้โหหัวแดง
よせ
มันบินได้เหมือนกันมันบินได้เหมือนกันมันบินได้เหมือนกัน <laughs> โอ้ย
次だ。
เกมอะไรเนี่ยเซ็นเซอร์ขับเองด้วย
よし。
แม่เจ้าโว้ยแม่เจ้าโว้ย ทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้ก่อนอันนี้มีของ
俺を信じて。
มีคนรอลิงผมอยู่เพียบฮะอันนี้หกคนเชี่ยนี่มันหกคนเล้งสามอิงเล้งสามพัน มีเล้งสามพันฮะหกคน เชี่ยมึง
行くぞ。
暗闇は。
มีลิงปะ มีลิงแอบอยู่แถวผมปะ โอเคเขาได้อะไรไปกอดทองกัน เลเซอร์สวิปมาเช็คของโอเค ไอ้เชี่ยมันคืองกของก็งกเหมือนกัน
わかる。また飛べることを。
จัดกันให้เสร็จเลยจัดกันให้เสร็จเลยผมไม่ยุ่งละผม เราทว่าบินเรียบร้อยมึงดูดิดูดิดูดิดูฟังก์ชันนี้ดิบินไปแล้วฮะโอ้โหนกเหยี่ยวฟาลคอนนะแล้วก็ตามไปเหมือนกันนะฮะ
破壊されるのを
โอ้โหเชี่ยกูขนลุกเลย กูพอใจละ <laughs> ผมพอใจละอันนี้
てや
โอ้ดูปิง โทษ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  วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
いざ。
นกเหยี่ยวฟอลคอนฮะจังหวะนี้ แต่ตัวนี้แม่งปิงแม่นนะ เกาะทองเกาะทองกูหายไปแล้ว ดูฮะสืบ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  สืบสืบ สืบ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  ดูฮะดูฮะ ชิแม่งหกคนด้วย คุณ โอบิน
参る。
เอ้ยแม่งฮาดีมาเลยเหรอกูถามจริง
甘い。
ฮาดีหมดเลย เอาดิเอาดิ บินแล้วด้วย เหินฟ้า อุ๊ฟ shit here we go again dude อืมพีทเรียบร้อย เอาดิโดนพีทกันทั่วหน้า ตาย
やるじゃないか。錬金学者ならこれに興味をそそられるだろう。
เชี่ยคุณมันฟังก์ชัน ดูดิ
どんな材料を使っているんだ？
คุณดูความฟินนี้ดิ
錬金学者ならこれに興味をそそられるだろう。
โอ้โห โอ้โหเล่นกันแบบนี้
甘い。
เอา
教訓を生かすよ。やるではない。まだ発動できないようだ。
โอ้โหเดี๋ยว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  เทเม่ โอ้ ไอ้เหี้ย เกมแม่งคือ โอ้โห ผมจะเอาคลิปนี้ลงนะผมไม่สนว่าผมจะได้เที่ยวไหร่นะแต่คือมัน ฮาดีมาโลกของผมก็เปลี่ยนไปอะดิชื่อนี้เลยอะ โอ้โห โอ้ย respect ทาเคดะ เอฟ ซี ครับ ผมได้คลิปละ ตั้งแต่ฮาดีมารูปผมก็เปลี่ยนไป